เยื่อหายไปไหนอะ ฮะมากินข้าวเลย ฮะ ตีปากไอ้โมอีกแล้วเนี่ย แอบกินอีกแล้วขึ้นมาหน่อไหนเกลี้ยงหน่อนั้น ไอ้เดี้ยหาย นี่ ลงไปได้ไงเนี่ย ฮะ ลงไปได้ไงที่ก็แคบๆเนี่ย ฮะ แล้วจะขึ้นยังไง ขึ้นยังไงเอาขึ้นยังไง ขึ้นยังไง ลงไปได้ไงอะลูกมามาโอ้ยตายละ ตายละ โอ้ย เดี๋ยว ลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เนี่ย ไอ้ยะ โอ้ย ลำบากต้องอุ้มอีก ลงไปติดตั้งแต่ตอนไหนอะเยี่ย ฮะ ลงไปติดตั้งแต่ตอนไหน